ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่กับปู่แก้วนะฮะที่ว่าบวงสรวง 3 ปี แตก 3 ตัวทั้ง 3-4 ปีเลยนะครับ FC ครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ วันนี้เราก็เดินทางมาที่วัดหลวงปู่นะฮะหลังจากที่หลวงปู่ก็เพิ่งหายไข้นะฮะเป็นไข้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ FC ครับทางแอดมินก็เพิ่งหายเหมือนกันนะฮะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยสอบถามแนวทางของปู่แก้วกันครับว่าวันนี้ปู่จะมีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ตัวไหนบ้างนะครับผม เพราะว่าใกล้วันจะบวงสรวงแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผมครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
จ้ะอ่าเจริญพรจ้ะ
ครับ
ครับผมนมัสการปู่นะครับ
โอ้ งวดที่แล้วได้
แปดแปด
ลอตเตอรี่หลายใบบ่ปู่
ได้คู่เดียว ได้ชุดเดียวเขา หาซื้อก็บ่ได้แปด
อืม
ตัวใด
เก้า
ตัวใดปู่
แปดเก้า
ป๊าดแปดเก้า
อืม
ฝันบ่ค่ะ
ฝันวันนี้ก็ฝันต่องวด
อืมฝันต่องวดแล้วเหรอครับปู่
งวดที่แล้วบ่ได้ตามเนาะ
ฝันต่องวดขึ้นกับฝัน
ใกล้ใกล้จะบวงสรวงแล้วใช่ไหมครับปู่
ใส่ อืม อ่าใกล้จะบวงสรวงแล้ววันที่ยี่สิบสี่กุมภา
คันบวงสรวงนี่สามโตแม่นตลอด
ยี่สิบสี่กุมภา
แมนสามตัวตรงเลย
ถ้าบวงสรวงนี่ส่วนมากจะแตกสามตัวเลยนะครับ
อืม
ปู่
สามตัว
ก็มี FC ขอมาอยู่นะฮะ
ถ้าใครมีบุญมีบุญวาสนาบารมีถึงก็ได้
ครับ เดือนกุมภาเหรอครับปู่
อืม เดือนกุมภาวันที่ยี่สิบสี่
ใกล้แล้ว
โอ้
ยี่สิบสี่กุมภาอ่าตีกัน
ยี่ยี่สิบสี่กุมภา
ยี่สิบสี่กุมภาของทุกปี
บวงสรวง ครับ เลขจะแตกสามตัวตลอดใช่ไหมครับปู่
สามตัวตรงเลย ใครมาก็ได้บารมีถึง
อืม
เป็นวะเป็นพิธีไหว้ครูบ่จ้ะ
อืมไหวคู่ปีนี้ควบเสียงพร้อมควบเสียงลูกศิษย์ลูกหาว่าได้ควบหลายปีแล้ว
อืมครอบครูครอบ
โอ้ครอบเศียร
อืม
เศียร
ด้วยนะคะ
ควบเสียงครูลูกศิษย์ลูกหา เปิดบารมีให้ลูกศิษย์ลูกหา
อ่า FC จะมาก็มาได้เนาะค่ะ
มาร่วมบุญร่วมมานิสงส์นำกัน
ครับ ทีนี้ปู่ฝันว่าอะไรครับ ต่องวด
ฝันต่องวดฝันว่าโยมเขาเอาหัวหมูมาถวายให้สามหัว ถือมาคนละหัวละหัวผู้ชายสามคน
อืม
แต่สองคนมาก่อน
ผู้ชาย
อีกคนหนึ่งมาช้า
อืม
และอีกคนหนึ่งว่า คนหนึ่งว่า เอ้า หัวหมูมันทำไมมีหน่อยเดียว ตัดคอมันออก เอาแต่เอาหัวกับหูมาให้ อืม
หัวหมูสามหัวเหรอครับปู่
เออ สามหัว
หัวหมู
ถ้าตีก็ก็ตีห้าสาม
ห้าสาม
ไม่ไม่ตี ไม่ตีมาก <laughs> ตีตีง่ายๆห้าสามสามห้า
หัวหมู
อืม
หัวเป็นห้าบ่ค่ะปู่
หัวหัวห้าหัวสาม
หัวห้าหัวสาม
สามหัวเด้ ห้าสามสามห้า
หัว 5 หัว
เมื่อคืนเมื่อคืนก็ปู่มีปู่มาย้ำอีก
ครับ
แล้วบอกว่าเรียกบอกบอกเลขล่างห้าสาม
อืม
อืม
ปู่มาย้ำ มา มาเข้าฝันอีกบ่ค่ะเพิ่นมาจั่งใดค่ะ
อืม แม่นเขาฝัน อืมเป็นปู่ผู้ชาย
มาเขียนให้เลยบ่ค่ะ
อืมมาเขียนบอกว่าห้าสามเด้อซั่นล่างซั่น
อืม สั้นสั้นง่ายง่ายเลย
แม่นมันเลขบนว่าซั่นบนตัวนี้เด้อว่าซั่นบัดนี้เขียนให้สามห้าสามเอ้า
สามห้าสาม
มันคือ มันคือเข้ากับเลขบนเลขล่างคือเข้าคือเลขตัวเดียวกันเนาะอันนี้
อื
อืม
ม
อืม
ครับ
เขียนให้เรานำหาเลขสามตัวบัดนี้มันบ่เห็นจักผู้ใดเอาไปว่าซั่นไปเอามาแต่นำผู้ใดเลขโผล่ขึ้นมาสามห้าสามอีกเอาเห็นแล้วตัวนี้ว่าซั่นว่ามันหายไปไสตัวบักใหญ่แหม
ค่ะ งวด โอ้ให้คักแท้
อืม
อืม
สามห้าสามเลยเหรอครับปู่
ตรงกัน
แม่น
ตรงกันกับความฝันที่ปู่ฝันด้วย
แม่น
ครับ 353เนาะ
ตรงที่ฝันต่องวดฝันว่าเขาโยมเอาหัวหมูมาถวายให้สามหัว
ครับ 35 เลขดัง
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะวะ
อืม ครับ งวดก่อนปู่ได้ลอตเตอรี่คู่หนึ่งใช่ไหมครับ?
อา อา ได้คู่เดียวหาซื้อก็ไม่ได้ มันไม่มี
อืม 89
แปดเก้า
ครับ
อืม
อือฮึ
วันนี้ก็ฝันว่าโยม
งวดที่แล้วเพิ่น เพิ่นก็มาเขียนให้แปดเก้าจั่งซี้บ่ค่ะ
ฝัน บ่ฝัน ฝันแล้วก็ตีเอา
อืม ฝันว่าจั่งใดคะงวดที่แล้ว
อืมงวดที่แล้วฝัน ฝันจั่งใดล่ะ ฝันเห็น เห็นพระ อืม เห็นพระผู้เฒ่าองค์หนึ่งรูปหนึ่งย่างไป เพิ่นไปบิณฑบาตนั่นล่ะบัดนี้มีฝันมีโยมผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างมาหาก็เลยเอาขอ ขอปัจจัยนำพระ
อืม ครับ
ขอปัจจัยแหน่ว่าซั้นพระผู้เฒ่า อืมโยมก็ขอจักบาทว่าซั้นขอแปดบาท อือ
อืม
เอ้าก็แปดเก้าตั่วนี่ซั้นดอก
อืม
ครับ
ขึ้นหัวเมียขึ้นมา
อืม
พระผู้เฒ่าก็นำเก้าเนาะ
งวดนี้ก็คือสามห้าสาม
แม่นห้าสาม
ใช่ไหมครับปู่ หัวหมู
หัวหมูสามหัวบ่ตีบ่ตียากบ่ตีหลายตี <laughs> ตีง่ายง่ายห้าสามสามห้าเท่านั้น
อืม
อืม
แล้วผู้ชายก็มา 3 คนด้วย
อืมผู้ชายสามคน
ครับ ชาย 3 คน
ตีห้าสามสามห้านั่นนะตุแต่ก่อนพู้นก็ฝันจั่งซี้ล่ะฝันว่าโยมเอาหัวหมูมาถวายให้หัวหนึ่งก็ตีห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
อืม
อืม ครับ
มันก็ออกช่วงนั้นมันออกอิหยังออกห้าศูนย์บ่รึศูนย์ห้า แต่ว่านี่มันหมูหัวหมูสามหัว
แล้วทีนี้ ทีนี้เขาเขาเขาก็มาย้ำอีกเหรอครับปู่
มาย้ำเมื่อคืนนี้ก็ย้ำอีกเป็นเป็นเป็นผู้ชายคนแก่
อืมอืม
บอกให้ซื้อเลขตัวนี้ อืมเขียนเลขให้ตัวไหน ติดกระจก
โอ้ปู่ก็กำลังสร้าง
ประตูให้ เนี่ย
กุฏินะปู่เนาะ
ด้านติ
เหลือเหลืออะไรบ้างครับปู่ครับตอนนี้
เหลือกระจกกับ
ประตู
ปูปูกระเบื้อง
อืม
ด้านหน้ายังไม่เสร็จแล้วก็ฝ้า
ครับ ก็เป็นนิมิตฝันเนาะปู่เนาะนิมิตฝันเดี๋ยวเราจะมารอเลขบวงสรวงนะครับผม
จ้ะ
บวงสรวงนี่จะเข้าสามตัวตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่สามตัวตรงเลย
อืม
กี่ปีแล้วครับผมที่ว่าแตกสามตัวตลอดเนี่ยครับปู่
สามปี
สามปี
เนี่ยปีสี่
อ
อืม
ผู้ผู้เก่าน่ะบ่ค่ะให้
ืม
แมน
โอ้ พี่กายกับเขาอีหลีเด้ อันแอดมินเห็นอยู่
ปีที่แล้วก็เข้าสี่หนึ่งเกตนะ
เลขปู่ ค่ะ
โอ้ ครับ
วันที่เท่าไหร่ก็ค่ะ ปู่อั่นบอกบุญ FC ก็ได้ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ยี่สิบสี่เดือนกุมภา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอเชิญสายบุญใครอยากร่วมเป็นผลไม้ถวายปู่ก็ได้
เดือนหน้า
อืม
ค่ะ
โอ้ได้หมดใช่ไหมครับปู่
เออฝากถึงเบิกทรัพย์นาคีโอปออ่า
วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ใครจะมาร่วมงานก็ได้
แต่วันที่ยี่สิบสี่
ใครจะมาร่วมบุญก็ได้ค่ะ
อ่าใครจะครอบเสียนเปิดบารมีก็มา
ร่วมขึ้นผลไม้ก็ได้
โอ้ ใครจะครอบเซียนเปิดบารมีมาได้นะครับ
วัด วัดโนนธาตุเนาะค่ะ
จากวัดหนุ่มธาตุ
ปู่ครอบให้เบิดแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ใช่ไหมครับปู่
ใช่
ค่ะใครจะมีโชคไม่มีโชค
ว่าคนไหนจะถูกสามตัวถูกสองตัวใช่ไหมครับ
อืม นั่นแหละ มันจะมีดวงไม่มีดวง วันที่เท่านั้นเท่านี้ค่อยซื้อท่านจะบอก
โอ้
อืม
อืม
ย
อันอันนี้
ก็มาเลยเนาะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าปีหนึ่ง
ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
ครับสามตัวตรงๆเลยนะครับผม
จ้ะ
ก็ปีปีที่แล้วนี่ก็เห็นอยู่นะฮะ
แต่ว่าใกล้ใกล้มื้ออั่นบ่ายครูนี่เลขก็แม่นเดะ ปู่ฝันแม่น
ครับ
อืม
ถ้าเข้าก็เข้าติดติดๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ เริ่ม
อืม
ถ้าในมิตอย่างเงี้ย
แม่น
ถ้าในมิตอย่างเงี้ยจะจะติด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 เลย
กี่งวดติดแล้วครับปู่ที่ถูกๆมาเนี่ยครับปู่
ก็ติดมาหลายงวดแล้วนะ
อืม
งวดงวดที่ผ่านมาที่มันออกอะไรห้าเกต
ครับ
ห้าเกตกับแปดห้าหรือห้าแปด
ค่ะ
จะหาซื้อไม่ได้อีก
งวดนี้
ครับ
อืม ครับ
อืม
งวดนี้ห้าสามห้าบ่ปู่อิหยังก็สามห้าสามบ่ปู่
สามห้าสาม
สามห้าสามกับห้าสาม
ล่างก็ห้าสาม
อื
ล่างก็ห้าสาม
ม
เลขเม็ดเดียว
แต่มันเลขบนล่างมันทำไมมันเลขเหมือนกันนิมิตเมื่อคืน
อืมสองเที่ยนบ่ปู่ซ้ำกัน
แมน
อืม ครับ
สิมา53
อืมมัน
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่แก้วนะครับผม 353 ต่องวดไว้ก่อนนะฮะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ